นาทีท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เกิดเรื่องที่น่าสนใจไม่อยากจะข้ามไป เด็กผู้ชายหกขวบ
ถูกแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยงทำร้ายทุกวันจนกระทั่งเด็กเนี่ยต้องวิ่งตามรถขนขยะไปเพื่อที่จะขอหนีไปกับรถขนขยะด้วยนะคะ
อืมมันยังไง
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวก็เลยร้องมาที่มูลนิธิเป็นหนึ่งคือวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เลยค่ะยี่สิบเก้ามิถุนาที่ผ่านมานี่เองเด็กชายคนนี้ซึ่งสวมเสื้อสีเหลืองถูกพ่อเลี้ยงใช้ให้ไปซื้อน้ำแข็งที่ร้านขายของในหมู่บ้านแล้วแม่ค้าสังเกตที่มือเด็กอะค่ะ
อืม อืม
เด็กมีแผลที่มือกับที่แขนลักษณะคือถูกเฆี่ยนตีมา
อืม
ก็เลยถามเด็กเด็กก็บอกว่าถูกตีทีนี้แม่ค้าก็เลยถามต่อว่าแล้วโดนตีที่ไหนบ้างพอเด็กเปิดเสื้อให้ดูค่ะโอ้โหคุณผู้ชมเต็มตัวไปหมดเลยเป็นริ้วริ้วริ้วอยู่ตามแผ่นหลังแม่ค้าท่านนี้ซึ่งเป็นพลเมืองดีก็เลยถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ติดต่อไปที่กู้ภัย
อืม อืม
ระหว่างนั้นจริงๆจะให้เด็กรอกินขนมคือกินขนมรออยู่ที่ร้านรอคนมาช่วยแต่เด็กเนี่ยกลัวนะคะกลัวพ่อเลี้ยงจะรู้ก็เลยจำเป็นต้องปล่อย
อืม
เด็กกลับบ้านไปก่อน
อืม
ในเวลาต่อมาคุณชลิดาพลมาศผู้ก่อตั้งมูลนิธิเป็นหนึ่งมาช่วยค่ะไปเจอกับแม่เด็กปรากฏแม่โยนความผิดให้ลูกอย่างเดียวเลยแม่บอกลูกอ่ะ
ต้นอ้อ
เป็นคนเอาไม้มาให้แม่ตีลูกค่ะ
ฮะ มีด้วยเหรอ
ลูกเป็นคนเอาไม้มาให้แม่ตี
แล้ว
แล้วก็บอกลูกเป็นเด็กไม่ดีชอบขโมยของดื้อเลยต้องตีเพื่อสั่งสอนทั้งเข็มขัดทั้งไม้
อืม
แต่ทีเนี้ยเพื่อนบ้านบอกไม่ได้โดนตีอย่างเดียวโดนเอาหัวจับโขกกำแพงด้วย
อืม
แล้วหนักสุดก็คือเด็กเนี่ยวิ่งตามรถขนขยะเพื่อขอให้พาหนีไปด้วยอะค่ะ
อืม
ทีนี้ท่าทางคุณต้นอ้อบอกเด็กดูกลัวพ่อ คือกลัวแม่กับกลัวพ่อเลี้ยงมากแล้วตามร่างกายก็เต็มไปด้วยรอย
อืม
ถามพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็บอกตีจริงเพราะว่าดื้อตีที่หลังตีที่ก้นตีกว่าจะยอมรับผิดถึงหยุดตี
นั่น
ทีนี้ถามว่าแล้วหัวเนี่ยทำไมมันถึงปูดบวมล่ะอ้างว่าเด็กตกบันได เลี่ยงว่าไม่ได้จับเอาหัวโขกพื้นบอกอาจจะเหวี่ยงแล้วมันไปโดนบ้างพูดประมาณนี้ค่ะ
บ้านไม่มีไม้อะครับ เพราะเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถามว่า
ทำไมไม่สอนเอาอะทำไมต้องใช้อาวุธทำร้ายเด็กตลอด
ถามว่า สอนสอนสอนไม่รู้จะสอนยังไงแล้วสอนมาเป็นปีๆแล้วเราไม่ใช่ว่าตีอย่างเดียวคือเราสอนด้วยคำว่ามันเป็นช่วงอารมณ์ อารมณ์ด้วยแล้วอ่าแล้วบ่อยมากบ่อยบ่อยหลายครั้งตีตอนแบบอ่าหลัง
มีสติ
หลังเราเลิกงานจากบ้านใช่อ่าใช่อ่าใช่
เรายอมรับไหมว่าเราตีเด็กเนี่ย จะรู้รู้สึกผิดบ้างไหม
รู้ครับรู้ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากฝีมือเรา
ฝีมือก็ไม่มีนะส่วนใหญ่ผมก็ตีแค่ไม่ตีขาก็ตีหลังตีตูดอย่างเงี้ยถามว่ารู้สึกผิดไหมก็รู้สึกผิดนะเสียใจนะ
นั่น แต่ดูน้ำเสียงดูไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ
อืม
ต้นอ้อเขาโพสต์ล่าสุดใช่ไหม
บอกว่าพอถามแม่เด็กหลังเกิดเรื่องแม่เด็กปรากฏโดนสามีทำร้ายร่างกายเหมือนกันโดยเฉพาะในวันพระค่ะสามีอ้างว่ามีองค์และบางทีถ้าสามีจะตีลูกแม่ต้องชิงตีลูกก่อนเพื่อลดความรุนแรงที่เดี๋ยวสามีจะตีลูกเพราะถ้าตีแล้วไปห้ามเนี่ยแม่โดนด้วยนะคะ
อืม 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 อ่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดเยอะแต่เราต้องไม่เบื่อ กับการที่จะต้องหาทางให้มันหลุดพ้นจากเรื่องแบบนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ